คิงเป็นไผ
แล้วเจ้าอะไรเป็นใคร
และคิงเป็นไผ
เจ้าอะไรเป็นใคร
มาอย่างที่นี่
แม่ เจ้า
ว่าได
เป็นใครกันแน่
บบอกมาอย่างที่นี่ถามมาก่อน
เอ้า แม่ ผมมาจากแคว้นแดนไกลจะมาหายุทธภพที่เพาะไรแดง
บ้านของพ่ออยู่
ฮะเจ้าเพาะอยู่
บ้าน แม่น
ข้าน้อยขอคารวะท่านเสด็จอันข้าคืออาซ่ง
อาส่ง
อาซ่งแห่งเมืองสิงห์บุรี
แต่ทำไมหน้าคุณ สิงห์บุรี
ข้ามีพี่น้องสองท่าน
พี่น้องชื่อ
อาติง อาซ่งกับอาติง
ไม่ไหวแล้ว วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะไรแดงครับผมเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในช่วงฤดูฝนด้วยพี่เพราะว่าฤดูฝนเป็นฤดูที่เพาะไรแดงยากและหลายคนไม่กล้าเพาะ
เอาจริงๆมันเป็นฤดูเหรอไรแดงเนี่ย
ใช่ครับฤดูฝนนี่คือมันจะตัวไรแดงไม่มีปัญหาพี่แต่ตัวปัญหาคือการปั๊มอาหารมันที่เรียกว่าคอเลล่าพวกน้ำเขียว
วันนี้เริ่มจากเริ่มเพาะเลยไหมอยากใครไม่เป็นอะไรประมาณนี้
ใช่ จะสอนแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเพาะไรแดงง่ายๆเลยครับอันดับแรกต้องมีน้ำภาชนะ
ภานะ
ภาชนะก็จะแนะนำว่าให้เป็นกระมัง80 ลิตร100 ลิตรอะไรเงี้ยแล้วก็
กระบะปูน
กระบะปูนแบบนี้ง่ายสุด
อ๋อ
อันเนี้ยถึกทนนานผมใช้มาเป็น10 ปีบางอันยังอยู่
กระบะปูนนี่กี่ลิตร
240ครับที่ผมใช้
ฮะ
200ได้220 240ได้
โอเคภาชนะเสร็จน้ำมีอยู่แล้ว
ครับผมต่อมาก็คือหัวเชื้อน้ำเขียวคอเลล่าตัวนี้จริงๆทุกคนต้องมีก่อนหาจากไหนได้ก็หาจากผมก็ได้ถ้าไม่มีคือจริงๆอ่ะมันคือการต่อยอดครับในถังที่เราขยายออกมาเป็นน้ำเขียวแล้วเราก็ตักจากถังที่มันเขียวนะพี่คือถังที่มันเขียวแล้วพวกนั้นสามารถไปต่อยอดให้ถังที่2ถังที่3 ถัง
อันเนี้ย คือถ้ามีแล้ว
ใช่ก็คือถังทุกถังก็สามารถต่อยอดในถังต่อไปได้
อ๋อแต่ถ้าใครเริ่มใหม่จากศูนย์เลยต้องมี
ต้องซื้อตัวนี้ก่อน
แพงไหม
ผมขายอยู่ที่120ครับพี่ราคานี้มาขายมาประมาณ 4-5 ปีละ มันเป็นสินค้าที่ซื้อครั้งเดียวจบพี่คือไม่ได้แบบบางคนตกใจว่าแพง
เออ
แต่มันดีไงพี่ก็คือแบบเอาไปใช้3 วัน 5 วันเขียวอะไรเงี้ยแล้วของผม
ครั้งเดียวทั้งชาติเลยคุณก็ไปต่อชอดไปยอดเอา
คือใช่ไปต่อยอดลงทุนแค่นั้นเฉพาะตัวนี้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวเนี้ยเรียกว่ากากผงชูรสอามิ
อามิ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีขาย
อามิมีขาย
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ผมขายอยู่มันเป็นหัวมันเลยนะพี่ไม่ได้ผสมน้ำคือเหนียวๆเลยก็100 บาทตัวนี้ใช้ได้ประมาณ3
100 บาท
ตัน 3,000 ลิตรพี่
น้ำเหรอ 3 ตันอ๋อ
ใช่ ครับผม
เราก็ต้องมีนี่ด้วย
ใช่จะทำถังนี้ได้ประมาณ 20 ถังโดยประมาณครับ สูตรก่อนๆหน้าเนี่ยมันจะใช้ตัวของปุ๋ยเสมอ
อืม
ในการเร่ง NPK นะเร่งพวกกิ่งก้านใบอะไรเงี้ยพี่ แล้วก็จะใช้พวกอาหารปลาดุกในสูตรเดิมของมันนะอาหารปลาดุกอาหารไก่ 3 ตัวเนี้ยตัดทิ้งเลยครับ ตอนนี้คือเป็นช่วงฤดูฝน
ครับ
แล้วใช้สูตรเนี้ยได้ทั้งปีเลยนะ ใช้แค่ยูเรีย แล้วก็ตัวรำข้าว
อันนี้คือรำข้าว
ใช่รำข้าวจากโรงสีก็ได้รำละเอียดได้หมดครับ
รำละเอียด อ๋อ
ขอเป็นรำ
ใช้แค่บนตัวนี้เท่านั้น
สองตัวนี้พอ
เริ่ม
ใช่ครับแต่พอถ้าเป็นเจ้าตัว
ครับ
อาหารปลาดุกมันมีไขมันพี่ไปเพาะน้ำเขียวทำไมน้ำเขียวถึงแดงถึงเน่า อันนี้มันเรียกว่าน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอาหารที่ใช้เลี้ยงไรแดง
เป็นอาหาร
ทำไมมันถึงเน่าก็คือมันเกิดจากพวกไขมันพวกนี้มันหมักนานๆก็จะเริ่มเน่าน้ำก็จะเริ่มเสีย แล้วก็น้ำเขียวก็
อ๋อ
สาหร่ายก็แตกตัวไม่ได้ก็เน่าตายไปอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวนี้มันเลี้ยงดีอย่างหนึ่งคือผมเลี้ยงมาประมาณ 10 ปีละไอตัวน้ำเขียวนี่นะไม่เคยติดโรติเฟอร์โรติเฟอร์จะคล้ายๆไรแดงพี่
เรา
มันคือตัวทำลายน้ำเขียวถ้ามันลงน้ำเขียวก็คือน้ำเขียวจะพังไปเลยครับ
อ้าวเหรอ
ส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้กันครับ คือน้ำเขียวบางตัวถ้าอ่อนแอมันก็จะทนตัวนี้ไม่ได้ แต่ของผมมันเลี้ยงแบบนี้อยู่กลางหญ้ากลางแดดกลางฝนกลางลมหนาวก็ปล่อยมันไป ร้อนก็ปล่อยมันไป ฝนตกก็ปล่อยมันโดนไป จนสาหร่ายมันเซตตัวกับสภาพอากาศได้ทั้งหมดครับ ก็สามารถเพาะได้ทุกฤดูครับ
อืม และถ้าสมมติอยากจะมีลายแดงตลอดเนี่ยต้องมีกี่กระมัง
อันนี้สมมติว่าหลักแบบน้อยๆเลยสำหรับมือใหม่เนาะก็3กะละมังก็ได้ครับไรแดงน้ำเขียวสัก5กะละมังอะไรเงี้ยครับ
อืม และน้ำเขียวเนี่ยเราทำทิ้งไว้มันมีเสียไหม
มีครับมีโอกาสเสียศัตรูของมันก็คือลิ้นน้ำจืดตัวผิวน้ำนี่เลยนะฮะ
อ๋อผิวน้ำนี่คือลิ้นน้ำจืด
ใช่ครับออกลูกเป็นหนอนแดงพวกนี้จะมีตัวลูกยุงครับลูกน้ำยุงลายตัวนี้ศัตรูของไรแดงและศัตรูของน้ำเขียวด้วย
ครับ เรามาถึงอันนี้ก็แต่ละคนใช้กระบะกระมังเท่าไหร่ก็ลองคำนวณลดหลั่นกันไป
ได้
อันนี้เรายิงจาก240
เอาตีเฉลี่ยไปเลย200 ลิตรครับอันดับแรกใส่เจ้าตัวปุ๋ยยูเรียไปก่อน2 3 4 ช้อนครับ50 ลิตรนะครับพี่ต่อ 1 ช้อนปุ๋ยตัวเนี้ยมันก็จะเร่งพวกสาหร่ายตัวเนี้ยมันคือสาหร่ายนะครับเร่งให้มันเขียวได้เร็วขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ลำก็ได้ก็เขียวนะเขียวถ้าเป็นหัวเชื้อตัวนี้นะแต่ว่าทำไมถึงใส่ตัวพวกนี้ไปด้วยเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นสารอาหารให้ไรแดงบูมได้มากกว่าปกติใช่ครับ
อ่าฮะ อันนี้คืออาหารรำคืออาหาร
ใช่ครับมันคือการหมักเพื่อสร้างอาหารให้สาหร่าย แล้วก็สาหร่ายพวกนี้พอไรแดงมันกินมันก็จะบูมได้เยอะกว่าปกติบางคนก็ใช้แค่อามิกับน้ำเขียวแต่ผลผลิตมันก็จะน้อยลงต่อไปลำพี่
อืม อ่าฮะ เท่าไหร่เอ่ย
4 ช้อนเหมือนกันเท่ากันหมดครับ
อ๋อ อ๋อสี่สี่สี่
อามิ4ลำ4ปุ๋ย4น้ำเขียวหยดเดียวก็ได้ถ้าใส่มากนะมันจะเน่าพี่หากระชอนมาตักเอาพวกกากของอาหารพวกนี้พี่ออกเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะหมักอยู่ในนี้นานแล้วมันก็จะเริ่มเน่าได้เหมือนกันน้ำเขียวก็จะอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้แค่
สาม อืม
2-3 สัปดาห์อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยนะ
สองสามเดือนเลย
ใช่ของผมนี่ 2-3 เดือนเติมอามิไป4 ช้อนเหมือนเดิม
อันนี้เหรอ
ใช่จริงๆอามิ3 ช้อนก็ได้พี่หรือเราจะกะเอาก็ได้ถ้า
ต้องเขย่า มันเป็นแก๊สปะเนี่ยมันแข็งปักเลย
เป็นแก๊สพี่จริงๆอ่ะ
เปิดได้บุ้มเลยไหม
ผมวางแผนไว้คือมันอาจจะระเบิดใส่พี่
อ้าวเหรอ
<laughs> เพราะมันเป็นแก๊ส
เปิดอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดีค่อยๆเปิดเอาจุ่มน้ำแล้วเปิดที่ใช่ครับคือทำให้แก๊สมันออกไป
อ๋อ นี่คือวิธีการเปิดในน้ำ
ถ้ารู้สึกว่าขวดที่ได้ไปมันแน่นมันตึงๆให้เปิดในน้ำครับ
อือฮึ
บางที่เขาก็จะเอาอามิไปผสมน้ำเพื่อขายต่อยอดอะไรเงี้ยมันก็จะต้องใช้ปริมาณที่เยอะขึ้นถ้าเอาไปใช้จริงๆครับ
อ๋อเหลือน้ำเขียวน้ำเขียวเท่าไหร่
หยดหนึ่งพี่ให้จริงๆอ่ะหยดเดียวก็เขียวได้เลย
เหรอหยดเดียวก็เขียวได้
แค่นี้สมมติแค่นี้สมมติเนี่ยผมว่ากันนี้นะเนี่ยแบบเนี้ย อันเนี้ยเขียวเลย
อันนี้คือต่อแล้วเหรอ
3-4 วันก็เขียวได้
เหรอ
ใช่หรือว่าถ้าเรามีเยอะใช่ไหมเอา
ถ้าใส่เยอะมันเขียวไวปะแค่นี้
เขียวไวกว่า ใช่
อันนี้มันคือเป็นสาหร่ายแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแพร่
ใช่เดี๋ยวมันแล้วก็ที่สำคัญให้วางที่โล่งแจ้งให้โดนแดดเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ครับ
ถ้าแบบ ฝืนจริงๆขอให้มันโดนแดดสักครึ่งวันก็ยังดีถ้าสาหร่ายไม่โดนแดดพี่ มันจะไม่สังเคราะห์แสง
เราต้องคนไหม
ไม่ต้องคนครับปล่อยแบบนี้ก็ได้หรือจะคนก็ได้ครับถังที่ไม่นอนนั่งอ่ะ14 วันใช้งานได้7 วันมันยังจะมีกลิ่นแอมโมเนียแอมโมเนียก็คือกลิ่นของปุ๋ยเนี่ยนะครับพี่
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมุติว่าเราจะวางแผนเรื่องการเพาะปลาเนี่ยต้องทำไอ้นี่ก่อน
ใช่ ใช่ต้องตัวนี้ก่อนต้องมีไรแดงก่อน
ต้องมีไรแดงก่อนนะครับถ้าใครซื้อน้ำเขียวไปอยู่ได้กี่วัน
ครับ น้ำเขียวในขวดจะอยู่ได้ไม่นานครับประมาณ2 อาทิตย์พี่
ประมาณ2 อาทิตย์
ครับเพราะมันจะเริ่มตกตะกอนเพราะว่ามันไม่ได้สังเคราะห์แสง
อ๋อ
ดังนั้นการเก็บน้ำเขียวให้เก็บไว้ในถังแบบนี้แหละครับ
อืม นะฮะ
แล้วก็ต่อยอดตัวนี้สำคัญคือปั๊มตัวนี้ไว้ให้เยอะที่สุดแต่ถ้าสมมุติว่าเติมเยอะเกินไปอ่ะพรุ่งนี้น้ำเราอ่ะรู้สึกเป็นสีแดงนะคือไม่ผ่านละตัว
อ๋อคือถ้าสีแดงคือเสีย
ใช่ครับถ้าออกเป็นสีขุ่นๆตัวเนี้ยถ้าสีขุ่นๆตัวเนี้ย
ยกทิ้งเลย อืม
ยังไงก็เขียวปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ย
คืออะไรก็คือปล่อยทิ้งรอ14 วันใช้ได้
ใช่พรุ่งนี้จริงๆเอากระชอนตักออกหน่อยครับตักเอาพวก
เอาเศษออก
เอาเศษออกแค่นั้นแหละครับแล้วก็ปล่อยทิ้งแล้วครับเดี๋ยวมันก็เขียวพอ 14 วันมันเขียวใช่ไหมพี่นนท์
อืม อ่าฮะอ่าฮะ ใช่
เราก็ตักจากถังที่มันเขียวแบบถังที่พี่นนท์อ่ะเราก็ตักประมาณนี้เอามาทำแบบนี้เลยเหมือนเดิมทีเนี้ย
ครับ ต้อง 14ถังเอ้ย14 วันถึงเป็นหัวเชื้อได้
ใช่ถ้าไรแดงอ่ะมันกินน้ำเขียวขึ้นมามันกินเร็วมากเราต้องมีน้ำเขียวเติมให้เขาตลอด
อืม
ดังนั้นตัวเนี้ยต้องเยอะกว่าไรแดง
อืม
ถ้าเลี้ยงไรแดง1ถังให้ทำน้ำเขียวสัก3ถัง
14 วันน้ำเขียวใช้ได้น้ำเขียวก็จะอยู่ได้อีกประมาณ2 อาทิตย์
ถ้าอยู่ในถังนี้ได้เป็นเดือน2 เดือน
อ๋ออยู่ในถังได้เป็นเดือน
ใช่แต่ถ้าอยู่ในขวดอ่ะ2 อาทิตย์ที่
ถ้าช่วงฝนตกอ่ะ
เปิดทิ้งเลยถ้าเป็นของผมนะถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ยคือมันทนฝน
เปิดทิ้งคือก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ปล่อยไว้เนี้ย
ให้มันล้นไป
ใช่แต่ถ้าแบบเนี้ยคือสาเหตุที่หลายคนไม่กล้าเพาะถ้าโดนฝน เน่าตายหมดเลยครับ
อ่า
ถ้าน้ำเขียวที่ทนฝนไม่ได้ เชื้อคอเลรามี2แบบครับแบบที่เขาตีแบบตีออกซิเจนเลี้ยงแบบเลี้ยงเป็นชั่วคราวไปไม่เคยผ่านฤดูอื่น
อ่า
จนตัวสาหร่ายมันไม่ยอมกลายพันธุ์คือถ้าโดนฝนลองสังเกตเลยฟาร์มไหนก็ได้ที่เขาแบบเพาะปลานะพี่แล้วก็พอฝนตกน้ำเขียวตายหมดพวกน้ำฝนนะน้ำฝนนะมันตกมาอยู่ผิวน้ำน้ำเขียวก็จะสังเคราะห์แสงไม่ค่อยไหวอ่ะมันก็จะจางๆไปแล้วก็ตายไปอะไรประมาณนี้มันก็จะเสียแต่ถ้าฤดูร้อนนี่คือง่ายสุด
อ่าอ่า อืม ง่ายสุด
ร้อนง่ายสุด
มันชอบ
ใช่ครับแล้วก็หน้าหนาวก็ง่ายแต่
และระหว่างไอ้ที่14 วันเนี่ยเราต้องเติมอาหารเติมอะไรไหมลำหรือ
ไม่ต้องแล้วครับพี่ต่อถัง
จบเลย
แค่นี้จบแล้วต่อถัง
หลังจากอันนี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องซื้อไรก่อนปะ
ใช่ไรแดงให้ใช้เป็นตัวไรมาโค
อ้าวมันมีหลายไรเหรอ
ไรมาโคมันเป็นไรของส่วนใหญ่ไรประมงเขาใช้มาโคครับ
ไรมาโคคือมันจะเล็กปะ
ครับมาโคโคปาใช่มันมีขนาดที่ ถ้าเอาจริงๆมันอ้วนกว่าไรของธรรมชาตินะไรมาโคมจะอ้วนกลมมันจะแตกตัวได้ง่ายมันกินได้ทั้งน้ำเขียวน้ำใสเลยคือการแตกตัวมันง่ายแต่ถ้าเอาไรธรรมชาติเพราะในน้ำเขียวมันจะไม่ยอมแตกตัวพี่อย่างที่ผมส่งไปนะโอกาสรอดอยู่
อือฮึ อ่า
70% ครับอย่างสมมติว่าผมส่งไป10คนอาจจะมี3คนที่ส่งไม่ผ่าน
อืม อืม
ผมก็ต้องประกันให้ใหม่ก็คือส่งให้ฟรี
คอนเคมอีก
แล้วส่งยากนะพี่ต้องคำนวณออกซิเจนด้วยถ้าส่งไรมีชีวิตไปมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าอยู่ที่เรา
อืม
100% ก็อยู่ที่ขนส่งด้วยว่าถึงช้าถึงเร็ว
ใช่
อากาศสวิงไหมอากาศสวิงก็ไม่ได้นะ
ตอนออกจากเรามันดีอ่ะ
ออกจากเราดี1วันที่ออกจากเราดีแน่นอนแต่พอวันที่2ถ้าอากาศทางโน้นนะทางปลายทางกลางทางมันสวิงมันหนาวเฉย
อืม อืม
ไรก็ตกกลางถุงก็มีตกก็คือหายไปเลยตายอะไรเงี้ยพี่ท่านครับ
แล้วต้องใช้มาโครเท่าไหร่
หยดเดียวก็ขึ้นละอย่างสมมติว่าผมไปจับโดนถังไรแดงเงี้ยแล้วผมลืมเอามือมาคน
สะบัดโดนฟัด
ใช่
ขึ้นเลย
อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะน้ำเขียวเราจะเริ่ม drop เป็นสีอื่นจะเริ่มจางลงไรฟื้นขึ้นมาเลยครับ
อืม
ไรแตกตัวขึ้นมาเฉยเลยแล้วก็ศัตรูอีกอย่างหนึ่งระวังครับถ้าเลี้ยงไรแดงควรเลี้ยงไว้ไกลจากน้ำเขียวให้มากที่สุด
อืม
อย่างน้อยสัก3 เมตรก็ได้คือมันจะมีพวกเขียดอาจเขียดจะไปนอนเล่นน้ำในบ่อไรแดงแล้วกระโดดมาลงถังน้ำเขียวเลยพี่
อืม
สวยเลยนะ
เหรอ
ไรเกิดอะไรเงี้ยคือไรเกาะขาเขียดมาแล้วก็ฝนเวลาฝนตกใช่ไหมน้ำฝนกระเด็นใส่
ไหลเกิด
บ่อไรแดง กระดอนมาโดนตัวถังน้ำเขียวอะไรเงี้ยกองเลี้ยงไกล
อ่ะ เอาละครับ
วิธีก็ตอนนี้เราจะเอาไปเลี้ยงในกะละมังก่อน เต็มเลยพี่
เต็มสุดแล้ว
เต็มสุดเลยใช่ไหม
สุดแล้วเนี่ย
อีกหน่อย
เออเห็นไหม
ได้
เออ
ยกมา ทุ่มเทจริงๆพี่แบบนี้ล้านวิว
ทุ่มเท ไป
ใส่ตรงนี้ครับ
กองเลย
กองเลยครับพี่กองเลยเนี่ยเห็นไหมหนอนแดงอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ติดมา
อ่า
ลูกยุงอะไรเงี้ยติดมาเราก็ต้องกองออก
กองออก อือฮึ
ไข่แมงดาอะไรเงี้ยพี่
อ่า
แมงดาน้ำจืด
เอาอะไรแดง
ตอนเวลาที่เราถ่ายตอนนี้พี่11 โมง
อ่าฮะ
ไรแดงจะลงหมดแล้ว
มันร้อน
เมื่อคืนที่เห็นไหมแบบตัวไรแดงมันขึ้นมาหูแน่น
เพียบเดี๋ยวอินเสิร์ตตอนกลางคืนให้ดู
ใช่ใช่
ถ่ายไว้แล้วเมื่อคืน
แล้วก็ตอนเช้าก็จะเยอะพอตอนเที่ยงหายถังเนี้ยคือใกล้หมดแล้วครับ
อ่าฮะ
ถ้าสีนี้คือใกล้หมดละถ้ามันใกล้หมดหลายคนถามว่าทำยังไงพี่เททิ้งเลยครับแล้วเติมเก็บตัวไรไว้ก่อน
อ่า
เก็บตัวไรไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เติมน้ำเขียวใหม่แล้วก็ปล่อยไรไปโอเคจะใช้เลยไหมพี่เนี่ย
อืม อ่าได้
สำหรับวิธีการใช้จริงๆใช้ช้อนก็ได้นะผมไม่ได้เตรียมมา
เซลินได้ไหม
ได้ครับพี่จัดเลยขนาดนี้ละแค่นี้
อืม ฮะเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็แตกตัวเองครับแต่ว่าถ้าน้ำเขียวที่7 วันแล้วถ้ากลิ่นแอมโมเนียอยู่นะครับพี่ มันจะแตกตัวช้ามากส่วนใหญ่ในการปล่อยครั้งแรกครับของหลายๆคนที่ซื้อจากผมไปหรือว่าใครก็ตามนะฮะก็ปล่อยครั้งแรกจะช้าหน่อยประมาณ7 วัน 14 วัน 21 วันเลยนะในน้ำมันมีแร่ธาตุไม่เหมือนกันบางคนใช้ประปาบางคนใช้บาดาลบางคนใช้น้ำบ่อแร่ธาตุธาตุสนิมอะไรก็แตกต่างกันละ
อืม
ไรแดงมันจะเซตกับตัวนั้นเพิ่มด้วยครับมันก็จะเกิดการช้าแล้วก็เรื่องของความร้อนชื้นด้วย
อืม
เลี้ยงไรแดงให้เลี้ยงใต้ชายคาหรือว่าในร่มครับดีสุด
อื ม
ตัวน้ำที่เราใช้ทำน้ำเขียวหลักๆตัวน้ำนะพี่อันนี้พูดถึงน้ำใสๆตอนแรกที่เรามาเลี้ยงเนาะมันเป็นตัวเดียวกันของผม3 วันก็แตกละ
3 วัน
3 วันแตก5 วันแตก
แตกเยอะไหม
แต่ก็เยอะครับผม
เยอะใช่ไหม
เยอะ
เฮ้ยเอาไว้ที่
ถ้าแตกถ้ามันแบบบูมจริงๆผิวน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงตัวไรจะแน่นตักเลยพี่
ใส่แค่นั้นและแต่ถ้าเรายิ่งใส่เยอะมันจะยิ่งไวปะ
ก็ไวครับไม่เกี่ยวจริงๆอ่ะพี่เพราะว่ายังไงไรมันก็ต้องตกไปก่อน
เกี่ยวไหม อ่า
ไรมันจะตกแล้วทิ้งไข่แล้วขึ้นมาอีกทีครับถ้าปล่อยครั้งแรกนะเนี่ยเหมือนที่ผมปล่อยไปแบบเมื่อกี้นะสมมติผมปล่อยไปอ่ะประมาณนี้เลย
อ่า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 
สมมตินะครับทั้งกระชอนเลยนะคืนเนี้ยมันอาจจะขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามันจะหายไปหมดเลย
อืม
แล้วก็อีกสัก 2-3 วันมันจะเซตตัวใหม่มันจะขึ้นมาเป็นลายชุดใหม่ครับตัวนี้
แล้วมันจะอยู่ได้กี่วัน
ตัวลายแดง
สมมติถ้าสมมติเราไม่ตักเลยอะ
ให้ถ้าไม่ตักเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
ถ้าตักเลยปุ๊บอีกวันต้องเติมน้ำเขียวละหลังตักก็ต้องเติมน้ำเขียวลงไปเพราะว่า
อ๋อ
ตัวลายแดงชุดใหม่มันก็ต้องการน้ำเขียว
เติมน้ำเขียวแต่ไม่ต้องถ่าย
ไม่ต้องถ่ายครับแบบนั้น
เติมนี่เติมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 20% ก็ได้ครับ
แต่ก็อาจจะมีแดดบ้างลมบ้างไม่เป็นไร
แดดใช่แบบเนี้ยลำไรตอนเช้าๆตอนเที่ยงโดนบ้างตอนบ่ายก็ไม่ต้องโดนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าล่มเลยก็ไม่ดีใช่ไหม
ร่มเลยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวสาหร่ายจะไม่ค่อยโอเคสามารถไปลองได้
ถ้าบ้านคนมีแบบโล่งเลยไม่มีละ ชายคามีอะไรใช้เป็นสแลนได้ไหม
ได้ครับสแลนดีครับก็กอง
ดีเลย
UV ให้ด้วยถ้าไม่มีจริงๆกระเบื้องปิดไว้ก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ปิดครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อเออ ไรเนี่ยขายเท่าไหร่
ไร
หัวเชื้อตัวไรเนี่ย
ถ้าสมมติว่ามาเอาเองนะพี่นนท์มาเอาเองผมก็จะขายให้ถุงใหญ่ๆแน่นๆเลย50 บาท
50 บาทมาเอาเองนี่ก็คือที่
ช้อนครึ่ง เชียงราย
เชียงราย
แต่ถ้าออนไลน์ผมต้องบอกก่อนออนไลน์ผมจะใส่ไปให้มันรอดเท่านั้นครับให้รอดผมขายถุงร้อยพี่
<laughs> ไม่ อืม
อันนี้คือแพงนะสำหรับการขายอะไรถุงร้อยแพงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าผมอาจจะส่งให้มันตายได้ผมก็ต้องเคลมใหม่ใช่มันยากครับอันนี้ยากจริงการคำนวณออกซิเจนต่างๆอันนี้ต้องบอกเลยว่า
มันอาจจะเค็ม
มันแพงแต่ว่าซื้อครั้งเดียวแล้วเราไปต่อยอดในการปล่อยน้ำเขียว
อืม
พอมันแตกตัวมาก็คือจบแล้วทีเนี้ยเรามีอาหารใช้ 2-3 เดือนเนี่ยเราวนใช้อยู่นั่นพี่เป็นปีก็ยังได้
เดี๋ยวเราจะตักไปให้ปลากินนะครับแต่ ต้องเปลี่ยนน้ำเหรอ
ใช่ครับน้ำที่เราให้ก็เป็นน้ำใสพี่
อ๋อเปลี่ยนน้ำไปเลยเราไม่ได้ตักทั้งน้ำอันนี้ไปไม่ได้ตักทั้งตัวไป
ใช่ ใช่ครับอันนี้เอาน้ำที่เราใช้เลี้ยงปลาก็ได้น้ำที่แบบเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำอะไรของเราก็ได้หรือว่าน้ำที่เราพักแล้วก็ได้พี่ตัวหนึ่งสำคัญมากอันเนี้ยหลายคนไม่รู้กระชอนตัวเนี้ยใช้แยกนะครับคือถ้าจะใช้ไปตักสารอาหารในน้ำเขียวทิ้งใช่ไหม
อ่า
ห้ามเอามาตักถังไรแดงเด็ดขาดถ้ากระชอนตัวเนี้ยเคยแตะน้ำที่เป็นไรแดงไปแล้วไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันนะพี่แล้วเผลอเอาไปตักในตัวถังน้ำเขียวไรแดงเกิดได้นะ
อ่าฮะ เพราะมันมีไข่ติด
ใช่ครับผมเศษไข่มันติด
ให้ยังไงอ่ะ
ก็นี่ฮะหาที่บีบซอสมาเลยพี่
อ่าฮะ
แล้วก็หลังจากที่เราตักไรแดงผสมกับน้ำเปล่าจริงๆเราจะใส่น้ำหมักใบหูกวางไปด้วยก็ได้นะครับใส่ลงไปในเนี่ยครับที่บีบซอสตัวนี้เราก็บีบให้เลย
อืม นี่คือก็คือแบบเป็นเหตุผลที่แบบว่าเราโอ้อย่างนี้เลย
ตัวนี้เสร็จแล้วครับแต่ปลากัดจะให้เยอะกว่านี้ครับปลาหางนกยูงมันกินเก่งครับแต่ถ้าเป็นปลากัดก็จะให้แบบเนี้ย
โอ้ นิดเดียว
เดียวเนี้ยครับ
อ๋อแค่นั้น
ใช่เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ
เออ
วันละครั้งต้อง
มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้พวกแค่ปลากัดปลาหางนกยูงนะมันได้ทุกปลา
ทุกตาเลยครับ
ปลาโตก็กินได้
ได้ครับ
ปลาเล็กก็กินได้แต่ที่สำคัญคือถ้าใครเพาะพวกลูกปลาเล็กๆเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ สำคัญ
ถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกทำน้ำเขียวอะ
มันมีอาหารชิ้นหนึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูปนะพี่แบบอันนี้คือใช้งานได้จริงเลยครับก็คือแบบมันจะเป็นก้อนเหนียวๆเหมือนกะปิเอาง่ายๆเลยกลิ่นคล้ายกันเลยพี่มีครับมีโอ้ขายดีมากพี่อันนี้ต้องจองเลยนะบางทีถ้า
อันนี้ก็มีขายใช่ไหม มันไม่เปลืองพื้นที่ว่าจะต้องไปทำกำมังเยอะ
สำหรับคนที่พื้นที่น้อยใช่พี่อันนี้เพาะในห้องได้เลย
ๆเติมน้ำมาแล้วนี่น้ำเปล่าๆเพียวๆเลย
เพียวๆเลยพี่น้ำบ่อ
นะครับผม อ่า ยังไงต่อ
อันนี้คืออาหารไรแดงน้ำใสมันจะมีความเหนียวครับที่ลองจับสัมผัสเหมือนดินน้ำมันอ่ะ
อืม
อายุมันเก็บไว้ในตู้เย็นได้3 เดือนครับ
โอเค
วิธีใช้น้ำในน้ำเนี่ยอัตราส่วนครับผม จริงๆมันใช้ได้ตั้งแต่10 ลิตรนะพี่แต่ว่า10 ลิตรไรแดงก็จะน้อยตามลิตรน้ำที่เราใส่ไปครับก็จะแนะนำว่า15
อืมอืม
ลิตร20 ลิตร30 40 50 ลิตรแล้วแต่ละกันอันนี้นะครับพี่
อ่าอ่า
น้ำเนี่ยเราจะใส่ไปประมาณนี้ครับอันนี้ว่าเยอะไปนะเนี่ย
อ่า
ประมาณนี้ก็ได้ตัวอย่างนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณอันนี้ประมาณ30 ลิตรนะพี่ปลายนิ้วชี้
30 ลิตร
ใส่แบบนี้ตรงกลางเลยพี่ ปุ๊บ
ไม่ต้องขยี้ให้เละไม่ต้องกวนเลย
สักอย่าง
วางแค่นี้
แค่นี้นะครับพี่
แล้วก็แค่
แล้วก็เอาไรแดงมาปล่อยรอมันขึ้น
ใส่เยอะไหมอะไรแดง
ไรแดงเดี๋ยวใส่ให้ดู แค่นี้ครับพี่ จริงๆใส่ผมเคยทำคลิปไปในช่องผมใส่3 ตัว นับไรแดงใส่3 ตัวเลยพี่
โห
แล้วมันก็แตกตัวในกระมังเต็มเลยผมปล่อยไปแล้วก็รอครับประมาณ3 วัน4 วัน5 วันก็เริ่มแตกตัวขึ้นไปครับ
อืม
อันนี้ให้เลี้ยงในร่ม
อยู่ในร่มเลย
ในร่มครับ
มันต้องตากแดด
ใช่อาหารตัวนี้อาจจะมีฝ้านิดๆหน่อยๆไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ
ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันขึ้นแน่นอน
ทำไมไม่ใช้ดรมนตรีอะ
อะไรนะพี่
ดรมนตรี
คืออะไร
จะได้ไม่มีฝ้า
อ๋อ ได้สปอนเซอร์มาใช่ไหม
เรามาพูดให้เห็นภาพคือในกรณีถ้าเราเพาะแบบน้ำเขียวใส่หัวเชื้อใส่ตัวไรแดงไป1 ขีด เราคิดว่าจะได้ไรแดงกี่ขีดนะประมาณ
ประมาณ1 โล
แต่ถ้าเราใช้อันนี้ใส่ไรแดงเท่ากัน1 ขีด
ก็จะได้ประมาณ3 ขีดจริงๆผมก็อยากจะแนะนำว่าการทำไรแดงไม่ว่าน้ำเขียวน้ำใสทำหลายๆกระมังไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องของอากาศครับนอกจากเราจะเห็นว่าแบบนี้มันง่ายนะเหมือนที่ผมทำมันง่ายก็จริงแต่ว่าถ้าอากาศมันสวิงขึ้นมามันอาจจะมีถังหนึ่งไรอยู่ดีหายไปเลยตายอะไรประมาณนี้
อ่า อืม อืม อ๋อ
เราก็ยังมีถังนั้นเก็บต่อยอดก็ต้องต่อยอดใหม่
อืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดมันต้องลงมือทำอย่างเดียวแต่ว่าถ้ามันหมดใช่ไหมครับพี่ตัวอาหารจะเริ่มหายไปเราก็เติมก็ได้มี2วิธีก็คือเติม
เติม
กับเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็ตักไรแดงจากถังนี้ไปใส่ถังใหม่ก็ได้ถุงนี้150 บาทใช้ได้3 เดือน
3 เดือน
ประมาณนี้ครับพี่ง่ายๆเลย
เออทั้งวิธีการทำแบบว่าน้ำเขียวเพาะแบบน้ำเขียวแล้วก็มีน้ำใส
น้ำใส
ให้อาหารก็น่าจะประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องการเพาะพันธุ์ จะซื้อน้ำเขียวจะซื้ออุปกรณ์ซื้อหัวเชื้ออะไรซื้อไอ้นู่นนี่ติดต่อ
ครับ พี่นนท์ได้เลยเฮ้ยพี่ผม
เออ ได้หมดอะติดต่อผมก็ถึงเหมือนกันส่งได้เหมือนกัน
ได้หมด ถึงเหมือนกัน ได้
ติดต่ออันก็ได้อันก็ช่องอะไรนะ
อัน ATC Studio ครับทั้ง Facebook ทั้ง
เอ อ่ะ
YouTube
อ่าฮะ
TikTok ได้หมด
มีทุกช่องทาง
เห็นผมทำในช่องหรืออะไรก็ตามแบบดูง่ายแบบเฮ้ยอยากมีแต่พอไปลงมือทำจริงเราจะรู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนเราจะแก้ตรงไหนเรา
อืม ค่อยๆแก้กันไปทุกอย่างมีการผิดพลาดแหละ
ก็มี พี่มีผมก็ยังผิดพลาดเลยตอนแรกๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆจนมันชำนาญไปแล้วครับ
อ่ะไปลงมือทำถ้ามีปัญหาค่อย
ใช่ ปรึกษาได้
ไปปรึกษาน้ำมันแดงน้ำมันเน่า
ใช่
ไม่ออกไม่บูมก็เรามาคุยกันอ่านแล้วกัน
ครับ ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องบูมช้า
บูมช้า
เท่าที่เจอปัญหานะคือเรื่องของอากาศครับเดี๋ยวเราสังเกตไปเราจะเห็นเองว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยมันบูมเร็วเราต้องใส่เวลาไหนอะไรเงี้ยครับ
ต้องลอง อ๋อ จัดไปโอเควันนี้เดี๋ยวขอบคุณอ่านด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบเนาะยังไงก็ขอฝากด้วยครับ Thai Exotic นะเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆนะครับมีคลิปความรู้ต่างๆแล้วก็ฝากช่องอ่านด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้
เขินเลยอ่ะเขินเลย
นี่เขินเลยเดี๋ยวเราไปฟันดักกันต่อดีกว่า
<laughs> สู้ให้ดี
นะ ไปโอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยว